สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาสอนทำ Notesticker แบบนี้เลยนะคะ เอาไว้จดกันลืมนะคะทำเป็นคล้ายๆ Post-it นะคะ สามารถเขียนได้เลยนะคะ น้องหมูก็จะเขียนให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ I love you หรือว่าใครจะเอาไว้จดการบ้านก็ได้หมดเลยนะคะ พอเราเขียนหนึ่งแผ่นนะคะ เราก็ลอกแล้วก็สามารถนำไปติดที่ โต๊ะเครื่องเรียนหรือว่าติดที่สมุดของเราก็ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานำเป็นเทปใสนะคะ เป็นเทปใสหน้ากว้างแบบนี้นะคะ ถ้าใครใช้เป็นเทปอันเล็กนะคะ เราก็จะสามารถเขียนได้น้อยนะคะ เราจึงใช้เป็นเทปใสหน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะ ให้เราลอกออกมาค่ะ ลอกออกมากว้างๆแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เราพับ ปิดกลับไปค่ะ พับกลับไปที่เดิมนะคะ พับให้ตรงๆ แล้วเราก็รีดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รีดให้เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้กรรไกรนะคะ ตัด โดยเว้นจากตรงที่เราพับนะคะ ตัดออกมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ หรือว่าครึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ ตัดห่างออกมาค่ะ เพื่อให้มันมีกาวอยู่นิดหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งแผ่นทำง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำแผ่นที่สอง ที่สาม ที่สี่ มาติดซ้อนๆกันนะคะ นี่ติดซ้อนทับกันไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ ข้างล่างนะคะ ตัดออกได้เลย ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เท่ากัน นี่เห็นไหมคะ เราก็หาแผ่นที่สาม ที่สี่ มาติดทับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทับไปเรื่อยๆเลย เราจะทำห้าอัน หกอัน หรือสิบอันก็ได้หมดเลยนะคะ เราแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากทำเยอะหรือทำน้อย ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็สามารถตัดออกได้เลยค่ะ ตัดให้มันเท่าๆกันเลยนะคะ ตรงส่วนท้าย นี่ น้องหมูก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ประมาณ สี่ห้า แผ่นนะคะ ทำไว้เล่นๆนะคะ เอาไว้จดกันลืมนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตัดกระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษสี จะเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ตามความใจชอบเลย วันนี้นะคะ น้องหมูใช้เป็นขนาดหกคูณเก้านะคะ แล้วก็กระดาษสีขาวนะคะ สีชมพูใช้เป็นขนาดกว้างหกยาวเก้านะคะ สีขาวนะคะ ใช้ขนาดความกว้างห้า ความยาวเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำมาติดทับกันค่ะ ใช้กระดาษแผ่นสีขาวนะคะ ติดทับลงไปที่แผ่นสีชมพูได้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยเพื่อความสวยงามนะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ด้านบนนะคะ เราก็หาเป็นเศษกระดาษเล็กๆนะคะ มาติดด้านบนตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ความกว้างก็มีขนาดเท่ากับ สีขาวเลยนะคะ ความกว้าง คือ กว้างยาวเจ็ดนะคะนี่ นี่เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลย เพื่อทำเป็นแผ่นรองติดสติกเกอร์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้นำเทปใส่สติกเกอร์ของเรานะคะ ที่ทำไว้เมื่อสักครู่ติดไปที่ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ติดไปบริเวณ เศษสีขาวแผ่นเล็กแบบนี้นะคะ เพื่อที่ด้านล่างนี้เราจะสามารถเอาไว้ตกแต่งได้เลยนะคะ ใครจะเป็นวาดรูปหรือว่าใครจะใช้เป็นสติกเกอร์ก็สามารถนำมาตกแต่งได้เลยนะคะ เพื่อความสวยงาม สติกเกอร์นี้นะคะ หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ ที่เซเว่นก็มีนะคะตัวนี้ แล้วแต่ว่าน้องๆชอบอะไรก็สามารถนำมาตกแต่งได้เลย พี่หมูก็จะตกแต่งประมาณนี้แล้วกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะคะ ใครอยากจะทำห้าแผ่นหรือว่าจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ เอาไว้จดโน้ตนะคะ กันลืมหรือว่าใครอยากจะ ทิ้งโน้ต เผื่อว่าใครไม่อยู่บ้านก็ทิ้งโน้ตไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ แบบวันนี้ออกไปเล่นข้างนอกนะ หรือว่าใครจะเอาไว้จดการบ้านก็ได้เลยนะคะ กันลืมว่าวันนี้เราเรียนอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องหมูก็จะเขียนให้ดูนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสอง นี่เลย ใครอยากทำเล่นหรือว่าทำเอาไว้จดก็ทำได้หมดเลยนะคะ ทำแล้วก็สามารถลอกได้จริงนะคะ ลอกเอาไปใช้ได้จริงเลย เหมือนโน้ตโพสต์อิทจริงๆเลยนี่เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ